มืดพ้นไหมล่ะทุกคน สบายดีสุขุทุกคน
ย่างเนาะ
มื้อนี้ก็ครึ้มฝนทุกคนครึ้มคักครึ้มแน่เลย
คนมันโต๊ะ
กะสงสารคนเกี่ยวข้าวทุกคนบางคนก็ฮุบหอบฮุบหอบอยู่ฮบเติบฮบเตินย่านฝนห้ามก็ห้ามมารีทุกคนเพราะมันบ่มีบ่อนหลบบ่อนฤดูนี่ก็ มันก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวแต่ฝนปะตกทุกคน เฮ็ดจั่งใดก็ห้ามคือเก่า มื้อนี้นะตอนนี้ก็จะมาผูกแขนผูกแขนว่าปลูกอ่าปลูกผักกับคุณแม่มันจะคือผูกแขนนะทุกคนปลูกผัก ก็วันนั้นอ่าวันที่วันที่สองทุกคนครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดฟ้ามืดฝน ปลูกผักพอได้อั่น ได้ใส่ป่นใส่แจ่วเพราะบ่ได้ซื้อทุกคนก็บ่ได้ใช้เนาะแม่ก็บ่ได้ซื้อเนาะ
บ่ได้ปลูก
ปลูกแต่ละปีก็กินนี่ นี่นะทุกคนเบิ่งให้เบิ่งนะตอนนี้ปลูกนี่เด้ เบิ่งให้เบิ่งก่อน บ่ได้ซื้อเลยทุกคนปลูกกินนั่นเฮาบ่ได้ซื้อ อย่าว่าย้ำนั่นบ่คือปลูก ปลูกอยู่ปลูกกินนะทุกคน ต้นหอมนางคักได้ผล บางหุ่งสุกทุกคน แนวอยู่แนวกินบ่อึดให้ผู้มากล้วยก็มี น่ะมะฮุ่งทุนเฮาหว่านน่ะเกิดเองนี่นี่
อืม
ขนาดเฮาหว่านยังเกิด
เป็นกับแม่
เออมันจะว่าเป็นหุ่มมาสิขุดเบิ่งก่อนมันอันนี้ มันแก้วนี่
ปลูกแต่หึงแบบนั้น สี่คนห้า
นั่งกำลังบ่ ปลูกผักเด้อทุกคน
โอ้โห อืม เขาพาเขาพานี่ก็เก็บโอ้ที นี่
อืม
นี่
เดี๋ยวก่อน
เบิ่งกล้องตัว
อืม
ต้นใหญ่เดี๋ยวก็เก็บออกโลด
แนวผักบัว เห็นบ่
น้องโนนอะไรที่เก็บ
อืม
จุกกุกเด้อ เออ ต้นน้อยมันเอาตัวช้อนชองเด้อ
บอก
เออ ผูกซับกัน อันน้อยอันใหญ่ เฮียงกันลงไปโลดมันคันงิมน้อย มันมีแต่หัวน้อยหลาย แล้วมัน ลูกมันมันบอกว่า
ที่มันออกงอก
หัวพักกูจนโคตร เห็นหอดกก
มาเหยียบ อีดูเหยียบมาเพิ่นเหยียบพักเพิ่นทุกคน
อืมมันชักใช้หัว เห็นแต่อันโคลสองอันนี่นะ พี่ โดนโทษผมมันขวัด เหยียบติ่งไปเลยนี่
แต่ยังมาโขจังกะสีอยู่ป่าป่าอยู่ ตั้งลำคาญ ดอกดอกอัน มะพร้าวก็ถ้าบัดดังถ้าประตูมันบ่
อืม
แต่ก็เป็นดอกมะพร้าวหนักดังดังเลยแม่
อืม
ดังขึ้นมาหีมตกนี่
อย่าเดี๋ยวดูเออมันมีหดคอนะ สิ นี่ตัวนี้
ตัวนี้ยิ้มน้อยก็ใส่สองหัวตัวนี้หัวเดียวหัวใหญ่ก็ใส่หัวหนึ่งทุกคน
ตุ้มพอพาเองออกทะเลหัวมันเห็ด ลามเสียมไปพุทธชา
มาเด้อมาปลูกผักนักบันเด้อทุกคน พอบ่ได้ซื้อพอบ่ได้เละ อาสบเดชทำไมนี่บ่ ต้นหอม ต้นหอมบ่ได้ซื้อดอกเขาปลูกเอา ซื้อแต่กับ
นี่โรงเรียนแบบปลูกไปสุดที่เอ้า ไม่ใช่คนนี้
แม่นแต่เราเอากล้องมาจ้ำที่บ่อนเราปลูกนี่
มันเอา เนี่ยพี่จ๊ะ
มันจะเห็นคนนำบัดนี้
ตัวเอง
จะเห็นคนเพราะจะเห็นมือนำ จักจักจะเห็นหยัง จักจะเห็นมือจักจะเห็นนั่นหัวผัก บ่แม่นจักจะเห็นคน เห็นคนบ่เห็นหัวผัก
เขียดเท่เลยจริงๆ นี่ โอ้ยนาง
มึงแปลมาให้เบิ่งบ่แล้วปานนี้เด้อ เบิ่งคนแม่นแล้วก็ อันนี้เจ้าบ้านประกาศไว้ตัวนี้แม่นบ่ยังบ่
นะ อันนี้ว่าเป็นแบบ ออกกันเลย
ปลูกในสลัด
อืม
หว่านสลัดสลัด หว่านสะแลกสลัด
ต้นเดียวอะ
อืมไปตาลวกจำเจียวเท่านี้นะ
แต่มันบ่ออกไปซื่อๆเข้าไป มีครั้งไว้ซื่อ
ตัวใดมันเอากัน แล้วมันเป็นหากเขาแช่น้ำทุกคนนะ
นั่นนั่งบ่ออก หวานไปสิ ในหลายปีอะ
เขาใช่เลยลุงลงลืมลืมคนนี้บอก
นี่แหละแนวนี้แหละจึงปลูกงามๆปีกันปีแรก เนาะบ่ฮู้ หวานไปซื้อกันนั่งบ่ออก
หัวมันจากเนาะอันนี้หัวผักแบบอันโบราณตะกี้ทุกคนนี่นะ หัวแบบดั้งเดิมมาตะกี้ผู้หัวน้อย ลงแถวอะไรบ้านี้ฮอดอะไรฮอดนี่บอก อ้าวบักอันก็กิ้งลงเอ้า
ใช่นะแม่หมวกนะ
อืม เอาจะปลูกข้างนั้นบ่ถึงปลูกนี่ มันไปยาก บ่ย่านแดดทุกคน
หากมันขักเนาะ
อืม มันลงมันลงแถวเลย ว่ากล้องบัง อืมอยากพาลงคลองคือสิม่วนเอาไปปลูกอยู่คลอง เขาเจ้าว่าปลูกมันอันนั้น ใส่กระสอบนาตรีปลูกคือบ่เป็นทุกคน มีแต่ใบมัน จะคือถอนออกไหมมันใหญ่โพด
<laughs> ตัวนี้มันไง
ไม่หัวผักลายบ่ลายที่ขึ้น
โอ้ โอ้ <laughs>
อืม
นี่นะตัวพึกจีเขาได้นี่
อืม ก็เนี่ยมือมันมันตะเบิ่งกล้อง จะกินข้าวเที่ยงแล้ว
อืม
มีแนวกินจะกินข้าวกับหยัง ยุงก็กินพอยุงเอา โทรศัพท์กันถึงแดดแล้วก็ซ้ำ ซ้ำถือไพ่ฮ้อนวือๆ
ปลูกที่ห่างๆในปีกายได้ปลูกถี่พวก
ก็ขอบคุญทุกคนเด้อทุกคนทุกคน พาปลูกผักปลูกหญ้าทุกคนมานี่นะ นางก็บ่ได้ขี้คร้านนะทุกคนเด้อเพิ่นนั่นทุกคนนะว่าว่านาตาลีขี้คร้านนี่บ่แม่นเด้อ ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ได้อันผู้ลางคนเพิ่นก็ว่านาตาลีเอ้ยปลูกผักปลูกหญ้าแหน่ ก็ปลูกทุกคน ผู้ลางคนก็ว่ากวาดเฮือนกวาดกวาดบ้านกวาดเฮือนให้เบิ่งแหน่ โอ้ยก็กวาดอยู่ทุกคนเลยจักจะเอาเวลาได้กวาด เวียกก็หลายงานก็หลาย กวาดแต่พอได้อยู่แล้วก็พอ กวาด <laughs> กวาดแต่ทางบนทางย่างกับบนนอนนั่นล่ะบ่อนอยู่บ่อนนอนกับทุกคนเพราะเฮาเฮาก็มีหน้าที่หลายๆแนวหั้นนะ จับหั้นจับนี่อยู่
ตัวหากดกๆปลูกด้วย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนปานแดดได้บัดนี้ทุกคน
นี่ต้องใส่อันนี้ใช่
คุณแม่น่ะเพิ่นนั่น เจ้าคือเฮ็ดห้างแท้นี่คือบ่มีคนอันนี้นะ
อ่ะบ่แหละ
อ่ะมันห่างบ่นี่นะ
อย่างนั้น
บ่
มันเป็นว่างเลย
ในบ้านพระหอมแท้เนาะ
มันลงแถวกับตู
ลงแล้วเราก็บ่มือเราจับกล้องมันบังกัน พ้อกันใหม่ทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะมากันปลูกผักปลูกหญ้า เอาจำเนียนทุกคน เบิ่งไลฟ์โอ้ยขี้ข้านเบิ่งนะตะรีปลูกผักงอมๆให้หมู่เบิ่งพระเอกเบิ่งเพราะว่าไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดีสวัสดีจ้า
เบิ่งให้แน่
เออเบิ่งให้แหน่จักสองนาท
อืมเบิ่งให้แน่กดให้แน่
ี ดึงไปแน่เบิ่งให้แน่
อืม